สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านแม่บ้านค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านแม่บ้านนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาย้ายกระถางต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะเนาะก็คือเอ่อคือเราชำรากเดินดีแล้วนะคะหรือ เอ่อเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆนะคะซื้อมาเนาะซื้อมาแล้วแบบว่าแบบที่เขาตัดชำมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอรากของเขาเดินดีแล้วนะคะเรานะคะเอามาย้ายกระถางนะคะเพื่อนๆเนาะ ย้ายกระถางค่ะเปลี่ยนเป็นกระถางที่ไซส์ใหญ่ขึ้นนะคะไซส์นี้มันก็จะประมาณหกนิ้ว นะคะ หกนิ้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแล้วเราก็ ปั้นเขา นี่เลยเราก็ปั้นเขาปั้นทรง ใส่เสา ปั้นทรงให้เขาแบบนี้นะคะพวกเงินไหลมาด่างขาวเงินไหลมาด่างเหลืองนี่นะคะถ้าเกิดเราอะคะ ถ้าเกิดเราเอาเอาเสาใส่ให้เขาค่ะเขาจะโตเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเขา ขนาดใบของเขาค่ะจะมีจะมีไอ้นี่ใหญ่ขึ้น นี่ค่ะอย่างไซส์นี้นะคะแม่บ้านขายอยู่ที่ สี่พัน เลยนะคะเพื่อนๆ สี่พัน นะตอนนี้เนี่ยไซส์แบบนี้ เนาะแล้วทีนี้ มีหลายๆคนนะคะ ทักถามแม่บ้านเข้ามาเนาะว่าเออแบบ อย่างเช่นว่าเรามือใหม่อย่างเงี้ยค่ะเราควรจะลงทุนไม้ตัวไหนดีหรือว่าอยากทำอยากทำกำไรจากไม้ด่างหรือว่าอยากหารายได้จากไม้ด่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยแม่บ้านแนะนำให้ให้เราเลือกซื้อตาม ตามทุนที่เรามีนะคะแล้วก็เอ่อ ให้เลือกซื้อตามต้นที่เราชอบนะคะคือ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราซื้อมานะคะ เกิดตลาดมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหวังเราก็มีความสุขเพราะว่าเราเลือกไม้ที่เราชอบนะคะเราก็เลี้ยงของเขาไปนะคะเพื่อนๆเนาะอืม แล้วก็ เอ่อถ้า ถ้าใคร เอ่อมีทุนแบบ ทุนทุนไม่เยอะอะไรเงี้ยสมมติว่าอยากจะลงทุนอยากจะลงทุนน้อยก่อนนะคะเพราะว่าเออยังไม่รู้ว่าตลาดมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่บ้านก็แนะนำต้นนี้นะคะต้นเงินไหลมาด่างขาวแบบเนี้ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้นะคะความด่างเขาก็ไม่ก็ไม่เยอะไม่เยอะนะคะแต่ว่า ทีนี้พอมันด่างไม่เยอะเนี่ย เวลาเราซื้อเราก็จะได้ได้ในราคาถูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็เวลาเราหาซื้อในตลาดจะได้ในราคาถูกทีนี้เนื่องจากว่าเขามีเชื้อด่าง เนื่องจากเขามีเชื้อด่างนะคะโอกาสที่หลอดใหม่ของเขาขึ้นมามันจะด่างมันก็มีอย่างของแม่บ้านเองก็เหมือนกันนะคะแม่บ้านตัด ตัดชำแล้วปุ๊บเนี่ยจากไม้ของตัวเองเนี่ยแหละค่ะเนาะตัวที่มันด่างด่างสวยๆ เขาก็จะถูกเลือกซื้อไป อย่างแบบอย่างนี้นะคะ อย่างแบบอย่างนี้เขาก็จะถูกเลือกซื้อไปเนาะแม่บ้านก็จะขายได้ออกไป แต่ที่มันด่างไม่สวยนะคะ ที่มันด่างไม่สวยหรือว่าเขาไม่ด่างเลยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีคนเลือกซื้อทีนี้แม่บ้านก็จะเอามาตั้ง มาตั้งแม่มาตั้งแม่ตั้งเสานะคะเปลี่ยนกระถางให้เขาตั้งเสานะคะเนาะ ตั้งเสาให้เขาค่ะ ความด่างของเขามันก็จะค่อยๆมาเองเนาะ อ่าแม่บ้านก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ ถ้าเกิดเราทุนไม่สูงอ่ะ หรือเราเลือก อ่าเราเลือกพันธุ์ไปแล้วอ่ะเนาะ เราเลือกไม้ที่เราชอบนะคะ เลือกไม้ตามต้นทุนของเรานะคะ แล้วก็ ทีนี้เราเอามาปั้นทรง ปั้นทรงเองนะคะ เอามาปั้นทรงเองเนาะ ปั้นฟอร์มเอง เออเขาเรียกว่าปั้นฟอร์มนะเพื่อนๆเนาะ ปั้นฟอร์มกันเองนะคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้ปั้นฟอร์มแล้วยังไงต่อ อย่าง อย่างเช่นว่า อ่ะ ถ้าเกิดใครเอามาปั้นฟอร์มแล้วได้ฟอร์มนี้นะคะ เนาะ ฟอร์มนี้หรือ ฟอร์มเล็กกว่านี้นิดนึง หรือยังไงก็แล้วแต่เนาะ ถ้าคุณซื้อมาแล้วอ่ะ มันผลิใบออกมาหลายๆใบ ผลิใบออกมาหลายๆใบ ราคาของเขามันก็เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปตามเอ่อลายตามความสวยของเขาใช่ไหมคะเพื่อนๆเนาะ แล้วทีนี้ เอ่อต้นนี้จะประมาณเท่าไหร่ ต้นนี้จะราคาประมาณยังไงเท่าไหร่ คือหลายๆคนทักเข้าเข้ามาถามแม่บ้านนะคะ คือตรงนี้แม่บ้านบอกไม่ได้นะคะเพื่อนๆเนาะ แม่บ้านจะบอกอย่างนี้เลย แม่บ้านบอกไม่ได้ เพราะว่าราคาไม้ด่างเนี่ย มันไม่เท่ากันทุกต้นนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ สีลายแล้วก็ความชอบ อืม อย่างเช่นบางต้นเนี่ยเราไปเห็นเพื่อนๆ เพื่อนเราซื้อมาเราก็อืม เราไม่ชอบเลยมันไม่สวยอย่างเงี้ยค่ะ แต่เพื่อนเขาสวยไง คือเท่าไหร่เขาก็สู้ คือฉันชอบแบบนี้ อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของราคามันพูดกันยาก มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ มันขึ้นอยู่ กับหลายๆปัจจัยนะคะเนาะ อืม แล้วก็ มันขึ้นอยู่ที่คนขายเขาจะตั้งราคาของเขาด้วย <laughs> นะคะเนาะถ้าเกิดเราชอบเราก็ซื้อ ถ้าเกิดเราไม่ชอบอ่ะเราก็ไม่ซื้ออย่างเงี้ยเพื่อนๆเนาะโอเคนะคะ ต่อไปนะคะแม่บ้านก็ จะมาเล่าถึงถ้าเกิดเราปั้นฟอร์มอย่างนี้เราพอใจในราคาเราก็ขายนะคะ เราไม่พอใจในราคาเราก็ยังไม่ขาย หรือถ้าเกิดเราจะตั้งแม่นะคะเพื่อนๆเนาะนี่ถ้าเขาเป็นแบบนี้นี่เพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ ฟอร์มเขาเป็นแบบนี้อ่าเพื่อนๆนี่ฟอร์มเขาเป็นแบบนี้ต้นใหญ่แบบนี้อย่างนี้อ่าอย่างนี้นะคะเนาะ เราก็สามารถตัดนะคะนี่ตัด ตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้ ตัดข้อนี้เนาะเราสังเกตตรงรากอากาศที่เขาออกมา ตัดข้อนี้นะคะปักชำเป็นใบๆแบบนี้ได้เพื่อที่จะตั้งแม่ต่อไปหรือเพื่อที่จะขายทำกำไรต่อไปได้ นะคะพอเราตัดสมมุติว่าตัดปุ๊บตรงนี้นะคะมันจะมีสองยอดอืม พอเราตัดเสร็จยอดนี้เราสามารถพอเราตัดยอดนี้ออกมาเรามาปักชำมันก็จะได้ประมาณแบบนี้อย่างนี้เขาเรียกไม้ยอด อ่าอย่างนี้คือไม้ยอด ถูกไหมคะแต่ถ้าเราตัดข้อเดียวแล้ววางข้อ แบบนี้เขาเรียกไม้วางข้อนี่ค่ะ เนาะไม้วางข้อนะคะไม้วางข้อเวลาเขามีลูก เวลาเขามีใบใหม่ใบใหม่เขาจะออกมาตรงเนี้ยค่ะเพื่อนๆนี่ตรงนี้เห็นไหมนี่ ขึ้นมาตรงข้างๆหลอดของเขาแล้วเขาก็จะกางออกมาเนาะ แบบนี้นะคะเนาะ อ่ะก็จะเป็นไม้ยอดทีนี้เพื่อนๆก็จะมีต้นแม่พันธุ์หนึ่งต้นแล้วใช่ไหมเราก็ตัดยอดของเขาขายใช่ไหมเราขายยอดเขาใช่ไหมแล้วทีนี้ต้นแม่เนี่ยเขาก็จะแตกยอดออกมาออกเป็นอีกเป็นสองยอดนะพอสองยอดรอบต่อไปเนี่ยเราก็จะตัดยอดได้สองยอดแหละใช่ไหมคะเพื่อนๆเนาะตัดยอดได้สองยอดชำรากเดินดีแล้วเราก็ขายเราก็ได้กำไรเราก็ได้กำไรจาก ไม้ด่างเราก็ได้กำไรจาก ต้นแม่ของที่เรามีนะคะเนาะแบบนี้เราก็ตัดขายไปเรื่อยๆเลยเอาจริงๆเลยอะเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยแม่บ้านซื้อมาตอนราคายังไม่แพงเลยแม่บ้านซื้อมาแค่สองกระถางเองนะคะแม่บ้านก็ซื้อมาแค่สองกระถางเองแล้วแม่บ้านก็เลี้ยงไปเลี้ยงไปแยกไปเลี้ยงไปแยกไปเลี้ยงไปคือตอนแรกแม่บ้านไม่ได้ขายเลยต้นเงินไหลมาด่างขาวอะอืมด้วยความที่ตอนนั้นราคาเขาก็ยังไม่แพงนะคะเพื่อนๆเนาะกระถางนึงเนี่ยเราทำมาสวยๆอ่ะเขาขายกันอยู่ที่สามถึงสี่ร้อยเองตอนนั้นน่ะแม่บ้านก็เลยแบบโอ้โหเสียดายอ่ะเสียดายไม้ของตัวเองอืมก็ยังไม่อยากขายนะคะทีนี้แม่บ้านก็เลยตัดชำขยายตัดชำขยายจนตอนนี้แม่แม่บ้านอ่ะมีแม่พันธุ์ที่เป็นหน่อต้นเงินไหลมาด่างขาวอ่ะ เยอะอยู่พอสมควรนะคะเป็นสิบสิบแม่เนาะแล้วทีนี้ก็คือว่า ต้นที่ขายไปอ่ะปั้นฟอร์มอ่ะเนาะถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่ติดตามอยู่ก็จะรู้เนาะว่าแม่บ้านอ่ะ ขายต้นที่เป็นแบบฟอร์มแบบอย่างเงี้ยไปเนาะ แล้วแบบรู้สึกเสียดายอ่ะเพื่อนๆอืม รู้สึกเสียดายมากๆเลยนะคะเสียดายเขาจริงๆอยากได้กลับมาด้วยซ้ำ เอ่อไปขอซื้อต่อเขาก็ไม่ขายแล้วนะคะ <laughs> โอเค เนาะเราก็เสียดายอ่ะต้นไม้ของเราอ่ะทุกต้นอ่ะอ่ะโอเคนะคะทีนี้อ่ะแม่บ้านพูดเรื่องของการทำกำไรไปแล้วแล้วทีนี้อ่ะถ้าเราเกิดเราซื้อมาแล้วทีนี้เราจะเปลี่ยนกระถางจะย้ายกระถางแล้วจะทำยังไงนะคะเพื่อนๆแล้วก็ แบบนี้เลยแม่บ้านก็จะมาแนะนำเครื่องปลูก เครื่องปลูกของต้นเงินไหลมาด่างขาวนะคะ เครื่องปลูกของเงินไหลมาด่างขาวก็คล้ายๆเดิมค่ะเพื่อนๆ ก็คล้ายๆเดิมเนาะอันนี้เป็นตะกร้าผสมของเรานะคะก็จะมีพวกกาบมะพร้าวสับ โอ้โหแม่บ้านขอหยิบถุงมือแป๊บนึง โอเคค่ะ <laughs> เครื่องปลูกของเราค่ะเพื่อนๆก็มีเหมือนเดิมนะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้แม่บ้านจะทำให้ดู ทำให้ดูแค่ กระถางเดียวก่อนนะคะเพราะว่า เนาะมันคลิปมันจะยาวเกินไป อันนี้ก็จะเป็นกากมะพร้าวสับนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ นะคะกากมะพร้าวสับเนาะแม่บ้านแช่น้ำล้างน้ำไว้เรียบร้อยนะคะใส่ลงไป ใส่ลงไปสัดส่วนนะก็ไม่แน่นอนหรอกนะเพื่อนๆเนาะ ไม่ไม่ค่อยแน่นอน เราดูเอาตามความเหมาะสมเลยแม่บ้านก็จะประมาณสัก เอ่อหนึ่งต่อหนึ่งอะไรพวกนี้แหละ อันนี้จะเป็นดินพีทมอส หนึ่งส่วนนะคะแล้วก็เพอร์ไลท์สองส่วนค่ะแม่บ้านก็จะใส่ลงไป พอดีอันนี้แม่บ้านผสมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใช้กับไม้อย่างอื่นไปแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะทีนี้มันมีเหลืออยู่แม่บ้านก็เลยเก็บใส่ถุงนี้เนาะ ที่แบบแม่บ้านผสมกันไว้แล้วนะคะแม่บ้านก็เลยเอาถุงนี้มาเท ใช้ให้หมดก่อน ทีนี้ ต้นเงินไหลมาด่างขาว เขาจะชอบดินดินนิดหน่อยนะเขาจะชอบ จะชอบดินนะ ดินนี่เราใช้ตอนที่รากเขาเดินดีแล้วนะคะเราจะเปลี่ยนกระถางนะคะเพื่อนๆเนาะเราถึงใช้ดินนะถ้าเกิดรากเขายังเดินไม่ดีตอนที่เราชำรากอยู่นะคะห้ามใช้ดินนะดินมันมีเชื้อรามันจะทำให้เขาติดเชื้อราพอติดเชื้อราเวลาชำรากเขาไม่โตนะเขาจะเน่า เพราะฉะนั้นดินใช้ได้ตอนที่รากเขาเดินดีแล้วเขาพร้อมที่จะเดินเติบโต อืม รากก็จะใส่ดินลงไปนิดหน่อย ดินแค่ หนึ่งส่วนก็ได้เนาะอันนี้เป็นดินไอ้นี่ด้วย ดินเผาด้วยเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเอ้ยดินเป็นดินอะไรดินแกบเผาด้วย แล้วก็นี่นะคะเพื่อนๆเนาะปุ๋ยออสโมโคส ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เนี่ยค่ะดินของเราก็จะได้ออกมาเป็นประมาณแบบนี้ นี่นะคะเพื่อนๆทีนี้นะคะ แม่บ้านจะใช้เป็นกระถางไซส์นี้นะ น่าจะหกนิ้วแหละเพื่อนๆหกนิ้วแหละค่ะเนาะไซส์ใหญ่หน่อยแล้วแม่บ้านก็จะใส่เสาให้เขานี่เลย ตั้งเสาค่ะในเสาเนี่ยเราจะก่อพวกกากมะพร้าวสับลงไป โอเคค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยนะคะแม่บ้านก็ก่อมาแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็ใส่เสาเขาลงไปแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ แล้วเราก็นะคะรองพื้นของเขาด้วย กากมะพร้าวสับของเรา นี่ค่ะเอากากมะพร้าวสับรองพื้นลงไป รองพื้นลงไปนะคะล็อกเสาเข้าไว้เนาะเพื่อนๆเนาะเอากากมะพร้าวสับลงไปนะคะ กดกดไว้ให้มันแน่นๆนะคะเพื่อนๆเนาะกดให้แน่นๆนะคะให้ให้เสาเขาล็อกเนี่ยแหละ เนี่ย เสาอันเนี้ยแม่บ้านอ่ะเอาแบบสั้นก่อนนะคะแล้วก็พอเขาไอ้นี่เราก็สามารถเอามาต่อได้นะเพื่อนๆเนาะต่อโดยใช้ตัว cable tie ยึดล็อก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 เขาขึ้นไป นะคะ โอเค แล้วเราก็ ใส่พวกดินพวกเครื่องปลูกของเราอ่ะลงไป กดลงไปให้แน่นนะคะเพื่อให้เขาล็อกกับเสาเราให้มันแน่นๆนะคะเพื่อนๆ ฟึบ เรียบร้อยค่ะทีนี้เราก็เอาต้นเงินไหลมาด่างขาวที่เราต้องการที่จะย้ายกระถางอ่ะ มาวัดก่อน เดี๋ยวนะแม่บ้านก็จะวัดประมาณอย่างนี้ค่ะ แม่บ้านก็จะวางทรงนี้เนาะ ประมาณอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวใส่ดินลงไปอีก แม่บ้านก็จะใส่ดินลงไปอีกนะคะ จะล็อกเขาให้อยู่ วัดแล้วเอ๊ะประมาณอย่างนี้พอดีแม่บ้านก็อ่ะพอดีแล้ว นะคะบีบบีบบีบ นี่ รากของเขาเดินดีแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะนี่รากของเขาอะเดินดีแบบนี้ เราก็ เอาเขาค่อยๆวางลงไปในทรงที่ เราจัดไว้แล้วอ่ะทีนี้ก็ค่อยๆใส่เครื่องปลูกของเราลงไปค่ะ อัดเครื่องปลูกของเราให้แน่นๆนะ เพื่อนๆเนาะให้มันแน่นๆนะ แล้วก็ปั้นทรงเขาให้ดูสวย เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมัดปั้นทรงของเขาเนาะ อ่าเอาอันนี้เขา มามัดใส่ปั้นทรงของเขาให้ดูสวยขึ้น นี่ค่ะ แค่นี้ก็ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆนี่ ก็เป็นการเปลี่ยนกระถางของเขาเรียบร้อยแล้วก็ค่อยๆให้เขาขึ้นเนาะทีนี้พอเขาสูงขึ้นเราก็ค่อยต่อเสาต่อเสาขึ้นเนี่ย แค่นี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ เนาะ โอเคค่ะแล้วเราก็รดน้ำนะคะรดน้ำเนาะอันนี้ก็คือเอาไปวางเขาไว้ในที่ที่เราจะอันนี้ได้เลยนะเพราะว่ารากอะไรของเขาเดินดีแล้วครับแม่ก็รักฟิน เพราะว่ารากของเขาว่าเดินดีแล้วนะคะเพื่อนๆเนาะ ไม่ต้องอนุบาลในร่มหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยนะคะก็เอาวางในปกติค่ะเพราะว่ารากเขาเขาเดินดี อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์แม่บ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะถ้าเกิดมีอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะมีอะไรที่คิดว่าเออ อ่าที่ที่เอ่อ เอฟ ซี ถามเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะถ้าแม่บ้านมีพอจะมีข้อมูลนะคะแม่บ้านก็ถ้าแม่บ้านพอจะมีข้อมูลนะคะแม่บ้านก็จะหามามาอัปเดตมาแชร์มาอะไรให้กับเพื่อนๆนะเนาะเพื่อนๆโอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะขอบคุณมากที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ